ฮัลโหลเธอเป็นไงบ้าง
ฮัลโหล ใครอ่ะ
เออเราเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเมมเบอร์ไว้เลย
เธอเป็นใครอ่ะ
นี่เพื่อนไงจำไม่ได้หรอ
โอ้ยหยุดหยุดนี่มันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตีเนียนนะนักเรียนหยุดและวางสายเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้กลับมาอาละวาดรัวๆอีกแล้วกับมุกหลอกเป็นคนใกล้ตัวเรา แอบอัดเสียงเราพร้อมใช้ AI ในการปลอมเสียง ยิ่งเนียนเข้าไปใหญ่เลยครับ วันนี้คุณครูพี่ธีมี 2 วิธีในการรับมือนะครับ วิธีแรกคือการป้องกันเบอร์โทรที่มาจากต่างประเทศ
แบบนี้ใช่ไหมคะครูพี่ธี
ใช่เลยนี่แหละเลขยาวๆ อย่างนี้เลยครับ กดดอกจัน 138 ดอกจัน1 sharp แล้วโทรออก วิธีที่ 2 นะครับ ลองถามข้อมูลส่วนตัวดู ถ้าหลอกเป็นเพื่อนเราก็ให้ถามว่า
รู้ไหมว่าฉันน่ะเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วแม่ฉันน่ะชื่ออะไร
ให้ขอเบอร์โทรกลับและวางสายไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าจะไม่มีพี่มิตรมารับสายเราเนื่องจากเขาโทรมาจากทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงตูดก่อนที่เขาจะพูด อันนี้ใช่แน่นอนครับ เฮ้ยนักเรียนโชคดีนะเรารู้ก่อนเลยไม่โดนหลอกอ่ะทีนี้เรามาท่องคาถากันภัยกันอีกทีนะ มีสติ อย่าโลภอย่ากด อย่าคลิก แล้วก็ต้องทำไมครับ ไม่โอน ถูกต้องนะครับคลาสจบครับ